สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีมีนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาความรักของคุณนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้จะมาในคอนเทนต์ความรักนะคะ ก็คนโสดสถานะไม่ชัดเจน และก็คนมีคู่นะคะ คำนิยามก็เช่นเดิมนะคะ คนมีคู่คือคนที่ หนึ่งจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย สองนะคะ มีลูกด้วยกันนะคะ สามก็คือ เอ่อ มีพิธีงานแต่งด้วยกันนั่นเองนะคะ อันนี้คือเรียกว่าคนมีคู่นะคะ ผัวเมียนั่นเองเนาะ ภาษาชาวบ้านเรานะคะ ส่วนคนโสดก็คือโสดจริงๆเนาะ แบบไม่มีคุยนะคะ จะมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจไหมนะคะ นะคะ อ่ะ โอเค เดือนเมษายนนะคะ อ่า ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ นีน่าทาโร่ออนไลน์ ดอท คอม ได้เลยนะคะ สนใจอยากจะดูดวงกับนีน่านะคะ แบบส่วนตัวพิเศษก็คือ แอดนีน่าทาโร่มาได้เช่นเดิมนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มที่พลังงานคนโสดกันก่อนแล้วกันนะคะ คนโสดเป็นยังไงบ้าง อืม คนโสดไปพบเจอใครที่ถูกใจไหม หรืออะไรยังไง น่าขอดูราศีที่เกี่ยวข้องกับคุณกันก่อน เดี๋ยวมันลืม ชอบลืม อ่า ราศีที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ จะเป็นชาวราศี กันย์ สิงห์ พิจิก อ่า แล้วก็ธนูนะคะ เกิดตรงกับวันอะไรกันบ้างนะคะ กลุ่มนี้น่าจะเป็นคนที่เกิดตรงกับวันที่สี่ ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบ วันที่สาม วันที่สิบนะคะ แล้วก็ เอ่อ ยี่สิบสาม สิบเจ็ด นะคะ อันนี้คือน่าจะเป็นวันเกิดของคุณหรือของเขาก็ได้เช่นกันนะคะ ส่วน อ่า ตรงกับวันอะไรกันบ้าง ตรงกับวัน ศุกร์ วันอังคาร วันพุธ หรืออาจจะเป็นวันอาทิตย์ก็ได้นะคะ อืม อันนี้วันเกิดของคุณหรือของเขานะคะ ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นวันเกิดของเขาไปเลยก็ได้เนาะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้าง อืม ความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ความรักของคนโสดชาวราศีมีน อดีตที่ผ่านมาคุณไปเจออะไรมาบ้าง อืม เอ่อ The Fool The Fool แล้วก็ห้าถ้วย คือน่ารู้สึกว่า คุณที่ผ่านมารักอิสระมากๆนะคะ รักการท่องเที่ยว รักการผจญภัย เป็นคนที่รักตัวเอง เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี เป็นคนที่ไร้เดียงสา ไม่มีพิษไม่มีภัยกับใคร แล้วก็เดือนที่ผ่านมาคือน่ารู้สึกเหมือนคุณ น่าจะมีคนที่ทำให้คุณรู้สึกดี อ่า รู้สึกดี แต่ว่ามันอยู่ตรงที่คือเหมือนคุณก็คิดถึงเขาอยู่ในตอนเนี้ย แต่เหมือน คือคิดถึงแต่ว่าทำไมก้าวข้ามผ่านไปหาเขาไม่ได้สักที อ่า แสดงว่าคุณมีคนให้คุณรู้สึกดี รู้สึกชอบ รู้สึกประทับใจในช่วงที่ผ่านมา อืม แล้วเขาคนนั้นรู้ตัวไหมอ่ะ อ่า เขารู้ตัวไหมว่าคุณแอบชอบ แอบปลื้ม อืม เขารู้ตัวไหมเนี่ยรู้สึกว่าเขารู้ตัวนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่แสดงออกอะไรที่ชัดเจนมากไปกว่านั้น เขารู้ตัวแหละว่าคุณนะรู้สึกดี คุณกับเขาน่าจะเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนในกลุ่ม ในกลุ่มสมัยเรียน หรืออาจจะเป็นเพื่อนในกลุ่มที่ทำงานร่วมกันก็ได้นะคะ เป็นเพื่อนในแบบ เป็นเพื่อนในที่ทำงาน เพื่อนที่เคยเรียนด้วยกัน ในกลุ่มสังสรรค์ กลุ่มปาร์ตี้เดียวกันอะไรประมาณนี้ เหมือนคุณจะแอบชอบเขา เขาก็รู้ แต่เขา แต่เขาไม่ ไม่แสดงออก เออ นี่น่ารู้สึกว่าเขา เขาไม่ค่อยแสดงออกนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูปัจจุบันคนที่คุณคุยคุยด้วยในตอนนี้เขาเป็นยังไงนะคะ ในตอนนี้ ในเดือนเมษายนคนที่คุณคุยด้วย เดือนนี้จะเป็นเดือนที่กลุ่มคนโสดน่ะ น่าจะแบบว่า เอ่อ ฟีลคือโสดแรง <laughs> นะคะ มีความโสดแรงนะคะ คือโสดก็ยังคงโสดอยู่นะเดือนนี้ แต่ถามว่ามีคนให้รู้สึกดีคิดถึงไหมก็มี อืม แต่ความชัดเจนอะ ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอะ มันยังคงไม่ชัดเจนหรอกนะคะ เพราะเดือนนี้เขาจะไม่ action อะไรกับคุณ เขาเคยทำอะไรแบบไหนยังไง เขาก็ยังคงมีปฏิกิริยาแบบเดิมเช่นเดิม ยังไม่ action ยังไม่ active อะไรทั้งสิ้น คุยกับคุณได้ อืม เหมือนให้ความสัมพันธ์กับคุณแบบสม่ำเสมอ ให้กับคุณได้ เคยให้แบบไหนยังไงเขาก็ให้เหมือนเดิม ยังให้เหมือนเดิม และคุณเองก็เริ่มรู้สึกว่าระมัดระวังในการที่จะเข้าหาคนนี้มากขึ้น แต่คุณก็เริ่มถอยห่างออกมาจากเขามากพอสมควร อืม ตอนนี้คุณเริ่มถอยห่างออกมาจากเขา แล้วก็เวลาจะเข้าหาเขาคุณเริ่มระมัดระวังตัวเองมากขึ้น เพราะคุณรู้แล้วว่าเขาอะรู้ว่าคุณรู้สึกยังไง คุณก็เลยแบบทำทีเป็นเหมือนแบบตอนเนี้ยเหมือนแบบพูดคำถามคำตอบคำโฟกัสคือเรื่องเงินกับเรื่องงาน แต่จริงๆใจอะโอ้ยแอบคิดถึงแอบอยากคุยด้วยอยากแอบ ถามความเป็นไปแอบส่องดูเขามาตลอดแหละ อืม ถามความเป็นไปคนในชีวิตของเขาผ่านชีวิตคนคนในชีวิตของเขา ผ่านถามเพื่อนถามญาติพี่น้องเขาอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะรู้สึกในใจลึกๆคือแบบโอ้ยยังมีความรู้สึกแบบยังรู้สึกดีคิดถึงอยากคุยด้วยแต่ว่ารักนะแต่ไม่ไม่แสดงออกอะไรประมาณนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ อืม เขาไม่แสดงออกจริงนะ แต่เขารู้สึกยังไงกับคุณ นีน่ารู้สึกว่าเขาก็คุยกับคุณได้แบบสม่ำเสมอ รู้สึกดี ไม่ได้คิดร้ายอะไรกับคุณหรอกนะคะ เพียงแค่เขายังไม่อยากได้ความชัดเจน เหตุผลที่เขายังไม่อยากชัดเจนด้วย เป็นเพราะว่าตอนนี้นี่น่ารู้สึกว่าเขาโฟกัสอย่างเดียวคือเรื่องเงินเรื่องงาน แล้วก็เขาเป็นคนที่เคยแบบ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก มันก็เลยทำให้เขาแบบไม่อยากจะโฟกัสอะไรในตอนนี้มากมาย มากกว่าไปมากกว่าคำว่าการเงินหรือการงาน หรือแค่คำว่าเพื่อนเท่านั้น อืมนั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่คุณข้ามไปหาฝั่งเขาไม่ได้สักที ก็มองว่าเขาก็มีกำแพงอยู่ เขาเป็นคนที่หนักแน่นมากนะ ถ้าบอกว่าคือคำไหนก็คือคำนั้น เพื่อนก็คือเพื่อน คุยก็คือคุย อยากจะเป็นแบบฟีลประมาณนี้แหละนะคะ ในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าอยากจะได้ความชัดเจนจากเขา หรือเราจะเข้าหาเขาแบบขอเป็นแฟน บอกได้คำเดียวว่าเดือนนี้ โอกาสที่จะได้แบบคบกันหรือขอเขาเป็นแฟนนะไม่มีเลยนะคะ โสดแรงนะคะ โสดแรงอ่ะมาดูคำแนะนำในการใช้ชีวิตความรักของคุณในเดือนนี้กันหน่อยนะคะ อืม ชัดเจนนะ เคลียร์นะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ อืม อ่ะ ขอดูคำแนะนำ อืม คุณรู้อยู่แก่ใจแล้วแหละ นะคะ ว่าคุณจะได้คำตอบอะไร มันมีคำถามในใจ หรือมันมีคำตอบในใจของคุณแบบชัดเจนอยู่แล้วกับคนคนนี้ อ่านี่น่าถามให้ก่อนนะว่าถ้าคุณจะต้องรอเขาแบบเนี้ยไปสักระยะหนึ่ง ควรรอดีไหม อืม กับคนนี้ คุณควรรอเขาไหม น่ารู้สึกว่าเผื่อใจไว้หน่อยก็ได้นะ ไม่ต้องรอ อืม ไม่ต้องรอ เพราะโอกาสที่เขาอะ จะคบกับคุณอะ คือนี่เรารู้สึกแบบ รู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากมาก เพราะเขาก็ค่อนข้างแบบเหมือนเขาเคยเจ็บปวดในเรื่องของความรักมา ถ้าจะต้องรอคนนี้ต้องรออีกสักระยะหนึ่ง อืม แต่ตอนนี้กลับมารักตัวเองก่อนดีกว่านะ เออ นะคะ มันมีคำตอบแบบนี้ในใจอยู่แล้ว กลับมารักตัวเองก่อนแล้วกันนะคะ คนโสดเดือนนี้นะคะ ขอดูอีกสิ ไพ่ออกมาบอกว่า ชีวิตรักของคุณน่ะ มันกำลังก้าวไปสู่ความสำเร็จอีกสเต็ปหนึ่ง เพราะฉะนั้น เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณต้องถอยออกมาก่อน นะคะ ถอยออกมาก่อน รอให้เขา มีความรู้สึก จริงๆ จากใจของเขาจริงๆ รอให้เขาส่งสัญญาณมาก่อนว่าเขาพร้อม พร้อมที่จะมีคุณแล้วจริงๆนะคะ ถอยออกมา ถอยออกมาก่อน นะคะ แนะนำว่าถอยออกมาก่อนแล้วกันในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ไม่ได้บอกว่าให้เลิกคบหรือเลิกคุยนะ ไม่ได้ให้เลิกคบหรือเลิกคุย แต่แค่แบบถอยออกมาสักนิดนึงก่อนละกันนะคะ ในความสัมพันธ์นะ จะได้ไม่ทำให้เขารู้สึกอึดอัดจนเกินไปนะคะ อ่ะ เรามาดูกันต่อคนที่สถานะไม่ชัดเจนกันบ้าง ความสัมพันธ์สถานะไม่ชัดเจนนะคะ เป็นยังไงขอดูราศีกันหน่อย ราศีของเขานะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีมังกร มีน พฤษภ เออ แล้วก็ อืม เมษ รู้สึกว่ามีนกับพฤษภนะ ในเดือนนี้คุณจะเจอมีนกับพฤษภซะส่วนใหญ่นะคะ เยอะกว่า นะคะ อ่ะ เรามาดู วันเกิดของเขา อาจจะเป็นคนที่เกิดตรงกับวันอะไรกันบ้างนะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดตรงกับวันที่ สามสิบ วันที่สอง วันที่สิบนะคะ วันที่หก อืม ยี่สิบแปด อืม สิบเอ็ด หรือว่า ยี่สิบเอ็ด นะคะ อ่ะ เกิดตรงกับวัน พฤหัส วันอาทิตย์นะคะ วันจันทร์นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นวันพุธก็ได้นะคะ อันนี้วันเกิดของเขานะ เอ๊ะ ของเขาหรือของคุณก็ได้นะคะ ตามนี้เลย อ่ะ เรามาดูกันต่อ ความรักสถานะไม่ชัดเจนนะคะ อดีตที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็คือคนที่แบบคบคบกันอยู่ คุยคุยกันอยู่ เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็ไป ดึงอยู่แบบเนี้ยนะคะ อดีตที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นยังไง ที่ผ่านมาคุณดูเหมือนจะแบบมีความสุข แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตในเรื่องของแบบเพื่อนๆ ในกลุ่มเพื่อนๆ แล้วก็โฟกัสในเรื่องของการเงิน ที่ผ่านมา ส่วนตัวเขาคนที่คุณคุยด้วย นี่น่ารู้สึกว่าช่วงนี้เขาดูแบบ อืม เหมือนเขาดูนิ่ง แล้วก็เหมือนเขามีเรื่องให้โฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน แต่ถามว่าเขาสม่ำเสมอเข้าหาคุณไหม นี่น่ารู้สึกว่าเขาแบบสม่ำเสมอ ไปมาหาสู่มาเจอหน้ากันคุยกันเป็นปกติ เขาอะเป็นปกติ อืม เป็นปกตินะคะ อืม เหมือนคุยกันปกติอะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะคะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แต่พอมาปัจจุบันล่ะ เดือนนี้เป็นยังไง คนที่สถานะไม่ชัดเจน คุณในเดือนนี้เป็นยังไง อืม แปลกจัง มันมี มันมีความเป็นแบบเหมือนเขา เหมือนเขามีปัญหากับคุณน่ะ นี่น่ารู้สึกว่าเขามีรู้มีปัญหากับคุณ มันเป็นสภาวะที่เหมือนเขาไม่อยากคุยกับเราอะ เดือนเนี้ย เออ เหมือนเขาชวนทะเลาะ เหมือนแบบมีแบบ เอ่อ ชวนทะเลาะกับเรา เออ มันเป็นฟีลแบบเนี้ยเลย คือ ห้าดาบ หกดาบขึ้นมา เหมือนเขาชวนทะเลาะกับเราตลอด แล้วก็เหมือนเขาเป็นฝ่ายที่แบบไม่อยากคุยกับเรา เหมือนชวนทะเลาะแล้วก็ไม่อยากคุยกับเรา เออ เหมือนอยากจะตัดจบ พยายามแบบพูดอะไรที่ทำให้เรารู้สึกแย่ แต่เราเองก็เก่งที่คือเราค่อนข้างนิ่งอะนิ่งกับความ เอ่อ ความ ความรู้สึก แล้วก็เราเองก็รู้สึกว่าเรานิ่งกับเหตุการณ์นี้มากๆ เราเองก็พยายามนิ่ง พยายามที่จะคิดหรือทบทวน แล้วก็ พอเวลาเราเหมือนเริ่มทำใจอะไรบางอย่างได้ว่าแบบโอเคเขามีปัญหาโน่นนี่นั่น เหมือนเราเริ่มทำใจได้เขาก็จะวน แต่นี่น่ารู้สึกว่าเหมือนคุณน่ะยังอยากจะเจอเขา ยังอยากจะเคลียร์อะไรบางอย่าง เหมือนคุณอยากจะเคลียร์ อืม เหมือนมีปัญหาที่ค้างค้างคาใจคุณอยู่ แล้วคุณอยากจะเคลียร์กับเขามากว่าเหตุผลใด เพราะอะไร ทำไม อยู่ๆเขาถึงได้พูดให้เรารู้สึกแย่ ทำให้เราเสียความรู้สึก พูดขึ้นมาในลักษณะที่แบบเหมือนเขาไม่เคยพูดแต่อยู่ก็คือแบบพูดขึ้นมาซะงั้นน่ะ ให้เรารู้สึกแย่ มันมีคำถามในใจของคุณมาก เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณแบบต้องอยู่คนเดียวนิ่งๆเงียบๆ แล้วก็ต้องใจเย็นที่สุดนะคะ มีนจะต้องใจเย็นให้มากที่สุด มีนอยากได้คำตอบจากเขา แล้วเขาจะให้คำตอบคุณไหมในเดือนนี้ กับสิ่งที่คุณค้างคาใจ เขาจะให้คำตอบอะไรคุณไหมในเดือนนี้ คือน่ารู้สึกว่าเขาจะปฏิเสธ จะไม่พูด อืม ปฏิเสธในการที่จะแบบอธิบาย เออ ดูเหมือนเขาจะไม่อธิบายอะไรทั้งสิ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้น เหมือนคุณเองก็ยังคงรอคำตอบนั้น เหมือนคุณเองก็ยังคงรอคำตอบนั้น เหตุผลอะไรที่เขา พูด พูดไม่ดี ทำให้เรารู้สึกแย่ เหตุผลอะไร เขามีอะไรปกปิดคุณอะ อืม คือน่ารู้สึกว่าเขาน่าจะมีเรื่องของบุคคลใหม่เข้ามาในชีวิต คนนั้นน่ะ เป็นคนที่ทำให้เขา อยากทำงานหนักในความสัมพันธ์ มันเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาพยายามที่จะเลี่ยง หรือพยายามที่จะหลบหน้าคุณ หรือพยายามที่จะแบบ เอ่อ เลี่ยงการตอบคำถามคุณ เพราะเขาเปิดตัวเลือกเข้ามาอีกคนหนึ่ง ในตอนนี้ อืม นั่นเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นในสถานะในตอนนี้นี่น่าบอกก่อนเลยว่า ดวงของคุณกับของเขา เกณฑ์ที่จะได้คบกันต่อ หรือพูดคุยกันต่อ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณ การคบกันต่อค่อนข้างยาก เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ต่ำมากที่คุณจะได้กลับมาคบกับเขาอีกครั้งหนึ่ง หรือมี มีโอกาสที่ได้คุยกับเขาอีกครั้งหนึ่ง เปอร์เซ็นต์ต่ำพอสมควร เพราะดูเหมือนกับว่า เขาตัดบทจบกับคุณแบบ เหมือน เหมือนคนไม่เคยรู้จักกันอะ เหมือนแบบเจ็บอะ เจ็บเหมือนคนไม่เคยรู้จักแบบเชือดเราแบบนิ่มๆอะ อืม คุณ จะรอเขาไหมเนี่ย ควรรอเขาไหม คือน่ารู้สึกว่ามันเป็นเดือนที่คุณต้องกลับมารักตัวเอง แล้วก็คุณต้องดูแลตัวเองมากขึ้น คุณอาจจะแบบติดต่อกับเขาน้อยลง คุยกับเขาน้อยลง คุยกับเขาน้อยลง โอกาสที่เขาจะติดต่อมาหาคุณน่ะ มีบ้างไหม อืม คือน่ารู้สึกว่า ติดต่อ ติดต่อ ติดต่อมา แต่ว่าเขาอะจะยังไม่พูดอะไรกับคุณมาก หรืออาจจะหมายถึงว่าไม่เชิงในแบบขอกลับมาคบกันอีก มันจะไม่พูดแนวนั้น จะไม่เป็นฟีลแบบนั้น อืม โอกาสที่จะได้สาน สานความสัมพันธ์กันไปต่ออีก อีก step หนึ่งอะไม่มีเลยกับคนคนนี้ อืม นี่รู้สึกว่าเขาชัดเจนมาก คือแบบไม่อยากไปต่อ เออ นี่น่า นี่น่าเห็นเป็นภาพประมาณนั้นนะ อืม คุณควรที่จะกลับมารักตัวเองในเดือนนี้ซะมากกว่า ไม่ควรรอเขาหรอกนะคะ ถึง แล้วก็ที่สำคัญนี่นะมองว่าคุณเดือนนี้คุณน่าจะแบบน้อยลงอะ กับการที่จะคุยกับเขาน้อยลง อืม ไม่ คุณน่าจะไม่รอเขาแล้วแหละ มองดูแล้วนะคะ ขอดูคำแนะนำบอกว่าคุณต้องก้าวต่อไปนะ บนเส้นทางของคุณ บนเส้นทางชีวิตของคุณ ก้าวต่อไปนะคะ เดินหน้าต่อไป คุณอาจจะได้เจอกับคำว่ารักแท้ คนที่จะมาเป็นรักแท้ในชีวิตของคุณจริงๆ มันเหมือนมีสัญญาณกำลังเตือนคุณอยู่ว่า เอ่อ ว่าคนที่คุณกำลังคุยด้วย ดูใจกับคนคนนี้ โอเค เขาไม่ได้มาจริงใจกับคุณ เขาแค่มาเล่นๆหยอกๆกับคุณ มันมีสัญญาณเตือนบอกคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นน่ามองว่าคุณต้องเดินหน้าต่อไป เดินหน้าต่อไปก็คืออาจจะแบบถอยห่างจากคนนี้ แล้วคุณก็เดินหน้าต่อ move on นะคะ เผื่อคุณจะได้เจอกับคำว่ารักแท้ คนที่รอคุณอยู่จริงๆนะคะ รักแท้คนที่รอคุณอยู่จริงๆ นี่น่าให้คำแนะนำประมาณนี้นะ อันนี้คือสถานะไม่ชัดเจนนะคะ อ่ะ เรามาดูกันต่อคนที่ อ่า เป็นคู่กันบ้าง อืม อ่ะ เป็นคู่ชีวิตคู่ของชาวราศีมีนในช่วงนี้จะไปพบเจออะไรยังไงนะคะ ขอดูราศี มีราศีใดบ้าง กรกฎ กัน เมถุน กรกฎกันเมถุน อืม แล้วก็มีน แล้วก็ราศีที่จะเข้ามามีบทบาทกับคุณมาก น่าจะเป็นชาวราศีกรกฎนะ ขอดูวันที่นะคะ วันเกิดของเขานะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่เกิดตรงกับวันที่ สิบหก สิบเก้า สอง ยี่สิบเอ็ด นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด วันที่ เจ็ด หรือว่าวันที่ ยี่สิบหก นั่นเองนะคะ อืม เกิดตรงกับวันอะไรกัน เกิดตรงกับวันศุกร์ วันพุธ เอ่อ วันเสาร์ หรือว่าวันจันทร์นั่นเองนะ อ่ะ โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ของคุณกันบ้างนะคะ สองคน สองผัวเมียเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ ชาวราศีมีน อดีตที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง อดีตที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง เออ ราชาถือถ้วยแล้วก็ The Love เอ้ย ความรัก ดูอาจจะไม่ค่อยหวานแหววเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็ยังรักกันดีนะ ยังรักกันดี ยังเป็นปกตินะคะ มีบ้างอาจจะแบบมีขัดใจบ้างกันเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่แบบที่แบบดูความคิดไม่ตรงกันไม่เหมือนกัน แต่ว่ามันก็ยังไปต่อกันได้นะ คู่นี้นะคะ มันเหมือนมีแรงดึงดูด ดึงดูดทางกายทางจิตวิญญาณแบบ เออ เข้าหากัน ต่อให้แบบมีคนหนึ่งผลักออกคนนึงก็จะดึงเข้ามาอยู่แบบนี้นะคะ อ่ะ น่าจะเป็นคู่กันนั่นแหละเนาะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าในเดือนนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง อืม เดือนเมษายน ชาวราศีมีนคนมีคู่ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ อืม เหมือนเป็นเดือนที่แบบว่าคุณค่อนข้างโฟกัส ในเรื่องของคำว่างาน งานแล้วก็งาน เหมือนคุณคิดอย่างเดียวคือเรื่องงาน เออ เหมือนในชีวิตแต่ละวันคุณจะเป็นแต่เรื่องงาน เรื่องงาน เรื่องงาน ส่วนเขาเองอะ นีน่าก็มองว่าเขาอะโฟกัสทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงิน อืม แล้วก็เขาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานค่อนข้างดีนะ เป็นคนมีหน้าที่การงานดีมาก ตำแหน่งสูงมาก คู่ของคุณเนี่ย คู่ของคุณเนี่ย แล้วคุณก็ดูจะโฟกัสอย่างเดียวคือเรื่องงาน เหมือนคุณไม่ค่อยสนใจเรื่องอะไรเลย เขามีความลับอะไรที่แบบปกปิดบังคุณอยู่ไหม เขามีอะไรไหม อืม คู่ของคุณ อืม เคยน่ารู้สึกว่าคู่ของคุณนะเขา เมื่อก่อนเหมือนเขาเคยมีเรื่องของชู้สาว เออ แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีนะ ปัจจุบันนี้น่าไม่เห็นในเรื่องของคำว่าชู้สาวเกิดขึ้น เขามีอะไรปกปิดคุณไหม ถ้าดูจากตรงเนี้ยนี่น่า นี่น่ามองว่าเหมือนเขาไม่มีอะไรที่จะปกปิดคุณ เขามีแต่ความจริงที่จะพูด อืม แล้วก็ดูเหมือนเขาจะโฟกัสเป็นเรื่องเงิน เป็นเรื่องงานซะส่วนใหญ่นะคะ เป็นเรื่องเงิน เป็นเรื่องงานซะส่วนใหญ่ ดูเหมือนเขาไม่ค่อยสนใจเรื่องแบบจุกจิก นิดๆหน่อยๆ เล็กๆน้อยๆ เหมือนเขาจะไม่ค่อยโฟกัสเรื่องพวกนั้นเลย อืม นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูที่ตัวคุณบ้าง คุณนะคะ ในเดือนเนี้ย อืม คุณโฟกัสเรื่องงาน เนาะ เรื่องงาน เรื่องงานอย่างเดียวเลยนะคะ เดือนนี้ เอ่อ ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเนาะเห็นนะ มันจะมีอะไรแบบ ค้างค้าง อืม มีไหม ค้างคาใจมีไหม ก็ไม่มีนะ คุณน่ะ นีน่ารู้สึกว่ามีนน่ะเป็นฝ่ายที่ให้เขามาตลอด เหมือนยอมให้เขาตลอด เหมือนเป็นฝ่ายที่ยอมให้เขาตลอด อืม เหมือนเขาเป็นคนที่ถือไพ่เหนือกว่าคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรก็ตาม เขาจะถือไพ่เหนือกว่าคุณ แล้วคุณก็จะเป็นฝ่ายที่ยอม ยอมให้เขาตลอด แต่พอมาเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่แบบว่า อืม คุณเคยยอมอ่อนข้อให้กับเขา เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเอง ทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเอง ดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ ดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วก็ นิสัยของคุณค่อนข้างเหมือนผู้ชายด้วย อืม เหมือนผู้ชาย เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างใจร้อน เพราะฉะนั้นเวลาที่จะพูดหรือคุยอะไรกันนะ เอ่อ คือนี่น่าแนะนำอย่าใจร้อนนะคะ ต้องใช้ความใจเย็นคุยกัน แล้วก็ที่สำคัญ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่เหมือนคุณน่ะจะคุมเขาได้ จะควบคุมเขาได้ คือต่อให้มีปัญหาทะเลาะกัน จุกจิก คือแบบไม่ได้ทะเลาะอะไรกันใหญ่โตหรอก จะเป็นจุกจิกอะไรเงี้ย คุณอาจจะเป็นฝ่ายชนะเขาในเดือนเนี้ย เออ เหมือนเขาจะยอมยอมให้กับคุณ ถึงแม้ว่าเขาจะถือไพ่เหนือกว่าคุณนะ แต่เขาก็จะดูเหมือนจะยอม เหมือนจะเกรงใจคุณมากในเดือนนี้นะคะ อืม ในเดือนนี้นะ น่าจะให้เกียรติ <laughs> ให้เกียรติมีนมากเลยแหละนะคะ ในเดือนนี้นะ อืม อ่ะ เรามาดูคำแนะนำ อืม คำแนะนำนะคะ การใช้ชีวิตคู่ของคุณ คุณเป็นคนที่ใจกว้าง เปิดใจ เปิดใจ ใจกว้าง เป็นคนที่แบบ เรียนรู้เพิ่มเติม คุณเป็นคนที่ ไม่ค่อยหยุดอยู่นิ่ง อืม สิ่งที่คุณทำ การรอคอยความใจเย็นหรืออะไรก็ตาม นี่น่ารู้สึกว่ามันคุ้มค่า คุณเป็นคนที่แบบ healing family เนาะ เอ่อ รักษาครอบครัว ความเป็นครอบครัว family ครอบครัว แล้วก็ที่สำคัญนี่น่ารู้สึกว่า การเข้าหาเพื่อน ปรึกษาเพื่อนๆ ขอคำแนะนำจากเพื่อนๆ น่าจะเป็นทางที่ดีที่หนึ่ง เอ่อ ทางอีกทางหนึ่งที่ดีสำหรับคุณ ในการที่จะแบบคุณมีเพื่อนคุย มีเพื่อนให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะ การรักษา การรักษาชีวิตครอบครัว ชีวิตคู่ของคุณเอาไว้แบบเนี้ย มัน เพื่อที่จะแบบให้มันไปต่อยืนยาวเนี่ย อืม นี่น่า นี่น่ามองว่า คุณกับเขาอ่ะมันเป็นคู่กัน มันเป็นคู่กันแล้วก็ คุณพยายามที่จะแบบรับ รับข้อมูล อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับชีวิตของเขาเรียนรู้อะไรบางอย่างในตัวของเขาเพิ่มเติมหรือว่าอาจจะหมายถึงการเข้าหา เข้าหาคนที่จะให้คำแนะนำกับเราได้หรือว่า เข้าหาเขามากขึ้นเปิดใจรับฟังเขามากขึ้นอันนี้จะทำให้การมีชีวิตคู่อ่ะมันแบบยืนยาวนะคะอันนี้คือคำแนะนำนะอ่ะโอเคก็จบลงไปแล้วนะคะก็เป็นของชาวราศีมีนนะคะน่าให้กำลังใจทุกคู่นะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะ ขอให้ยึดมั่นอยู่ในศีลห้านะคะเอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ